สวยนะครับมาร่วมงานด้วยมีน้องป่าเห็นแวบๆนะครับ
นี้เรารับจำนวนจำกัดที่ 100 คู่ แบ่งเป็นรอบแบ่งเป็นรอบๆนะครับ ก็เพื่อทำตามมาตรการ
ที่ได้ เห็นพวกเราหลายคนมาในวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับ ก็ อยากจะให้เป็นครอบครัวที่ รักกันนานๆอบอุ่น นะครับมีลูกมีหลาน เยอะๆเพื่อร่วมงานมาร่วมจดทะเบียนสมรสในวันแห่งความรักในวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกส่วน
แห่งความปลื้มปิตินะครับ ฤกษ์งามยามดี 14 กุมภาพันธ์วันอาทิตย์พอดีนะครับ
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเป็นอย่างสูงสำหรับอำเภอศรีราชานะครับ และ
ยาวๆเลยนะครับสัก1 นาทีครับ